เมื่อก่อนก็ไม่มีที่อยู่เลยค่ะ ไปอยู่กับป้าแล้วก็พ่อกับแม่แกเคยอุปถัมภ์หลวงตาตั้งแต่อยู่อยู่บ้านอีกที่หนึ่งค่ะ อุปถัมภ์มาแกก็รู้จักมักคุ้นก็หลวงตาแกให้มาทำความสะอาด แล้ววันหนูก็มามาทำเสร็จปุ๊บก็ย้ายของเข้ามาอยู่ที่นี่เลยค่ะ แล้วก็อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแกก็ประกาศขาย แล้วทีนี้พวกหนูกำลังจะย้ายออกไป แล้วทีนี้หลวงตาแกก็บอกให้ลูกชายแกขายให้หนูให้แม่ค่ะ ถ้าหนูไม่ซื้อก็ไม่มีที่อยู่ค่ะ เลยอันนี้แกก็เลยขายให้
หลวงตาบ้านหลังที่หลวงตาอยู่หลังนั้นเนี่ยหลวงตาอยู่มานานหรือยังอ่ะ
สร้างบ้านเต็กกายตะลุกตะเมียก็อยู่ ลูกก็ไม่อยู่นี่ ลูกไปทำงานอยู่แต่กรุงเทพ อยู่แต่เมีย
ปัจจุบันนี้ยังยังยังอยู่ไหมฮะ
ไป
เอ่ออดีตเมียของหลวงตา
ไปแล้ว
อ๋อเสียแล้ว
เรียบร้อย
เสียที่บ้านหลังนั้นเหรอครับ
ตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วก็เป็นโรคอะไรเลยไม่ค่อยสนใจเลิกลากันไป เดี๋ยวเขา เขาเอาความมา
เข้ามาในบ้าน
อืม พอเขาพอไปมันลูกตากันนี้ไปบวช
จะเป็นบ้านของหลวงตา
บวชเมื่อมาห้าสิบสาม มาห้าสิบสามได้สิบห้าปี
อ๋อปัจจุบันนี้บวชมาสิบห้าปีแล้ว
จะมีคนทักว่าเห็นเจ้าของบ้านอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีทักว่าบ้านตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าค่ะ แล้วก็จะมีแบบ อยู่บ้านหลังนี้แล้ว มีแต่คนเจ็บคนป่วยอะไรประมาณนี้ แม่จะป่วยจะปวดหัว จะกินข้าวไม่ได้เลยค่ะ แบบว่ากินไปก็อ้วก ก็ไปหาหมอทำหมอทำก็บอกว่า มีผีทางปู่ย่าแล้วก็มีผีฝั่งที่ไปเหยียบ บ้านของเขาแล้วก็มีฝั่งตรงนี้ด้วย
ก็คนอื่นเขาก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้ชอบเกิดเกี่ยวกับอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ก็มาอยู่แรกๆพี่คนแรกเจออุบัติเหตุก่อนพี่ขับรถล้ม ขาข้างนี้เลยแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากพอวันหลัง รอบหลังมาแม่แม่แขนหัก พอรอบหลังมาอีกพี่ล้มอีก พอรอบหลังมาอีกน้องสาวมาช่วยอันนี้เจ็บเจ็บหนักแต่ว่ามันมันไม่ถึงว่ามันใส่หมวกกันน็อกไงคือมันก็ไม่ได้ หนักมาก แต่ถือว่าหนักนะรถรถเครื่องมันพังหมดเลยอ่ะอืมอืม
เหตุการณ์ของพี่สาวนะคะ ก็มีคนทักว่าแกเป็นคนมีองค์เสร็จปุ๊บแกก็จะได้ยินเสียงต่างๆ ฝันถึงเรื่องราวต่างๆ ถึงคนในครอบครัวมันก็จะเกิดจริงๆ
ส่วนมากพี่จะฝัน พี่จะมาในรูปแบบฝันพี่เป็นคน ฝันเหมือนว่ามันเป็นลางอืมคือถ้าฝันแล้ว เราจะเตือนเหมือนเหมือนเราจะเตือนฝันเห็นญาติอย่างเงี้ยฝันว่าเขาได้อยู่บ้านใหม่พอสามวันเขาก็เสีย
เรื่องที่คุณแม่เคยเจอที่บ้านหลังเนี้ยค่ะ เรื่องราวแปลกๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
อันอันอันนี้อันนี้แม่แม่ไม่เคยเจอแต่ลูกสาวค่ะเขาเคยเจอเขาเคยได้ยินเสียงเด็กร้อง
อืม
อ่าแล้วทีนี้บางทีข้างบ้านเขาก็ไม่มีคนอยู่แต่ก่อนเป็นป่ารกทีนี้ก็เหมือนมีคนยืนมอง
ทุกวันนี้บ้านของยายเจอเรื่องเดือดร้อนยังไงทำไมถึงส่งเรื่องมาให้หมอปลาช่วย
พูดถึงว่าอันนี้ปรึกษากับลูกสาวว่าเออทำไมมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยจังหลังจากที่เรามาอยู่สามสี่ปีน่ะมันก็ไม่เป็นไรพอเริ่มปีที่สี่ที่ห้าทำไมมันต้องมีคนนั้นรถชนคนนี้รถชนเขาก็มาบอกว่ายายบ้านเลขที่สิบสามแต่ยายก็เลยสงสัยตรงนี้แหละว่ามันเป็นเพราะตรงนี้ไหม